สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สมบัติอ้ำนะคะ ก็วันนี้นะคะอ้ำก็อยากจะให้พี่สมบัติเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ว่าก่อนหน้านี้เป็นอะไรมาแล้วทาน Bizzler นะคะ แล้ว เป็นยังไงบ้างนะคะ
ผมขอแนะนำตัวก่อนผมดาบตำรวจสมบัติสังสนิทครับ
ค่ะ
อยู่สืบสวนสภ.ถลาง
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เข้าโรงพยาบาลด้วยโรคเบาหวานครับ
อือฮึ
ตรวจเจอหมอตรวจเจอโรคเบาหวาน
ค่ะ
ก็ได้ ผลิตภัณฑ์ของ Bizzler มาก็ คืนแรกวันแรกที่เข้าโรงพยาบาลหมอตรวจเจอน้ำตาล593ครับ
อืม
593พอ หลังจากนั้น หมอก็วิ่งพล่านทั้งโรงพยาบาลกลัวจะช็อก
อ๋อ
พอเสร็จจากนั้นก็
เพราะว่าขึ้นสูงมาก
ใช่ก็เอา Bizzler เตะใส่ใต้ลิ้นเลย
ค่ะ
ก็กลัวตายเหมือนกันนะฮะ
<laughs> กลัวตายใช่ไหมคะ
พอกินบิสเลอร์
แล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจทาน Bizzler คะ
ก็มันมีทางเดียวแล้วครับที่ว่า
อ๋อ
ทางรอดมีทางเดียวแล้ว
ลองลอง ลองเสี่ยงดูใช่ไหมคะ
ครับ พอทานก็ไป ก็ลดลง
ลดลงเท่าไหร่คะพี่บัตร
ลดลงยังเหลือเนี่ยเอกสารของทา
การแพทย์
งโรงพยาบาลวชิระ
อือฮึ
ลดลงเหลือ256
เหลือ256หนึ่งซองเนี่ยลดเหลือ 256ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะตอนที่แบบก่อนทานแล้วก็กี่นาทีหรือว่าเป็นวันคะ
ครับ ครับ เอาไม่ครับ ไม่ถึงวัน
ทานหนึ่งซองไป
ประมาณ2 ชั่วโมงนะ
ทานหนึ่งซอง2 ชั่วโมงแล้วก็
ครับ
พยาบาลมาตรวจใช่ไหมคะ
พยาบาลมาตรวจ
อ๋อ 2 ชั่วโมงลดไปสองเหลือ200กว่าจาก593
เสร็จแล้วก็ ครับ
หนึ่งซอง2 ชั่วโมงเหลือ256อ่า
ครับ
แล้วก็ ยังไงต่อคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็เอา Bizzler อีกซองเทใส่ใต้ลิ้นเพราะ หมอจะมาเช็ค2 ชั่วโมงจะเจาะเลือดครั้งหนึ่ง
อืม
เช็คน้ำตาลอะไรในเลือด
ค่ะแล้วทานซองที่สองไปเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนซองที่สองเสร็จก็ ช่วงแรกนะที่ว่าทานไปที่ซองแรก
ค่ะ
พี่คิดว่าพี่ ผ่าตัดเสร็จแล้วจะออกจากโรงพยาบาลนะ
อืม
แต่หมอบอกว่าพี่ยังไงพี่ก็ออกไม่ได้
ค่ะ
แล้วคืนนั้นก็หมอจีด มาจีดที่รอบสะดือเลย
ฉีดรอบสะดือ
หมอว่าพี่ต่อไปพี่ต้องฉีดเองนะ
โอ้
ผมว่าโอ้ถ้าแบบนี้
<laughs> ไม่ไหวใช่ไหมคะ
ยอมตายดีกว่า
อืมเพราะว่ามันทรมานเนาะ
เพราะ ก็เลยก็ ทานไปอีกซอง ก็ไม่ได้บอกคุณหมอ
อืม
แอบคุณหมอเทใส่ใต้ลิ้น
แอบคุณหมอ แอบคุณหมอทาน พอทานไปซองที่สองเนี่ยลดเหลือเท่าไหร่คะพี่บัตร
เหลือ200จาก593ยังเหลือ256จาก 256ก็
แล้วก็พอทานซองที่สองก็เหลือ
เหลื
180เท่าไหร่นะคะ
อ243
อ๋อเหลือ243
ครับจาก243ก็ วันสุดท้ายก็เมื่อวันที่7 ที่วันที่7
ค่ะ วันที่7นี่เหลือ139
เหลือ139
นี่เนี่ยอันนี้วันที่7นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอ้ำโชว์ให้จากหน้าแรกนะคะ หน้าแรกเนี่ย หน้าแรกนี่ก็คือ593นะคะก่อนทาน Bizzler นะคะ593แล้วก็ทานไป1ซองเพียงแค่20นาทีเท่านั้นเองนะคะก็ลดเหลือ วันที่6สิงหานะคะ6สิงหาก็อันนี้ทานไปซองแรก20นาทีก็เหลือ256นะคะแล้วก็ ทานอีกซองหนึ่ง วันที่เท่าไหร่คะ วันที่7ช่วงเช้าก่อนทานก็243แต่หลังทานซองที่2ก็เหลือ189ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปหาคุณหมอวันที่7กันยานะคะก็เหลือ139 139เนี่ยพี่บัตรทานไปกี่กล่องเอ่ย
ประมาณสัก3กล่อง
3กล่อง 3กล่องเหลือ139
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ยังทานต่อเนื่องอยู่ไหมคะ
ครับยังทานอยู่ครับ
อ๋อก็ทานต่อเนื่องเลยแล้วก็เรารู้สึกยังไงบ้างหลังจากทานประมาณ3กล่องแล้วค่ะ
ก็ เนี่ยผิวก็ใส
ผิวใสขึ้น
ร่างกายอะไรก็ปกติดี
ก็ปกติเลยใช่ไหมคะก็แข็งแรงขึ้น
ครับ ก็หยุด ตรงนี้ยาจากโรงพยาบาลก็หยุด
อ๋อก็ไม่ต้องทานยาจากโรงพยาบาลแล้ว
ทาน กับทานบิลเลอร์อย่างเดียว
ทานบิลเลอร์อย่างเดียวโอ้สุดยอดมากๆเลยอ่ะ
ครับ ครับผม
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่บัตรมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ